เปลี่ยนหน้าสดแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ เวลาที่คุณถ่ายคลิปวิดีโอแล้วหน้าสดแบบนี้นะคะ มีวิธีแก้แบบง่ายๆมากเลยแล้วหน้าคุณจะดีมากเลยนะครูแต้มมาพาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราจะไม่หน้าสดแบบนี้ต่อไปไม่ต้องเสียเวลาแต่งหน้าด้วยนะคะทุกคน
เข้าที่แอปพลิเคชันนี้เลยค่ะโซดา ก็จะขึ้นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนสามารถถ่ายรูปแล้วก็วิดีโอได้เลย ก็อย่างแรกให้ทุกคนเนี่ยไปเลือกที่ฟิลเตอร์กันก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะเลือกรูปแบบว่าเราจะแต่งหน้าแบบไหนก็คือมีฟิลเตอร์ให้เราเลือกแบบเยอะมากเลยนะคะ
เราก็เลือกมาสักหนึ่งฟิลเตอร์ค่ะที่เราชอบ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยกดไปที่คำว่าวิดีโอนะคะ หรือว่าจะกดถ่ายรูปก็ได้นะแล้วแต่เราเลย ในที่นี้ครูแต้มจะถ่ายวิดีโอนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็กดที่ปุ่มวงกลมนี่เลยเพื่อที่จะอัดวิดีโอนะ แค่นี้เราก็ได้คลิปสวยๆ หน้าสวยๆแล้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องแต่งหน้าประหยัดเวลาตั้งเยอะเลยค่ะ
อ่ะ เอาเทคนิคดีๆนี้ไปใช้กันนะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูแต้มด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า